สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใบเตยนะคะ ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 และตอนนี้คุณลูกค้าก็ยังอยู่ในช่องเซลล์ตัวลายขาย Ford ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ว่าวันนี้ใบเตยได้นำรถรุ่นไหนมาให้คุณลูกค้าดูนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งจัดเต็มแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะไปดูเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ก็ฝากกดติดตามใบเตยไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดการติดต่อกันค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มไปลุยกันเลย และในวันนี้ค่ะใบเตยก็พาทุกๆคนนะคะ มาพบกับเจ้าตัว Everest Titanium 4x2 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Bi-Turbo นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะสำหรับชุดแต่งที่คุณลูกค้าเลือกในวันนี้ ก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่ง Victor V2 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ mini light นะคะ ที่จะเป็นจุด 3 จุดสีส้ม แล้วก็มีในส่วนของเรื่องไฟ LED ทั้งหมด 4 จุดนี้ค่ะ ส่วนของช่องว่างในกล้อง 360 องศา แล้วก็ช่องที่เป็นในส่วนของไฟตัดหมอกแล้วก็ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ อันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นโลโก้ของ Victor นะคะ อันนี้คุณลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีไหน ในส่วนของตัวนี้คุณลูกค้าเลือกเข้ามากับสีตัวรถนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำแล้วก็ตรงช่วงล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแต่ก็มันค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวค่ะเรามาดูในส่วนของ ทางด้านโคมไฟกันนะคะ อันนี้มีความพิเศษค่ะ คุณลูกค้าเขาได้ทำการเปลี่ยน ในส่วนของหน้าเรือนของดวงไฟนะคะ จากเดิมที่มันจะเป็นสีขาวอาจจะมีการส่องไฟแล้วก็มันรู้สึกแสบตา อันนี้คุณลูกค้าใส่เป็นแบบสีชามาเพื่อเพิ่มในความ drop ของตัวไฟค่ะ จะได้ไม่เป็นการรบกวนของสื่อแล้วก็ มันเท่ด้วย อันนี้บอกเลยว่ามันเท่เพราะว่านานๆจะมีลูกค้าแต่งแบบนี้ที เพิ่มความโดดเด่นในส่วนของ ข้อไฟหน้ามาให้ด้วยค่ะ ก็คือถ้ามันก็เปรียบเหมือนกับการแต่งหน้านี่แหละค่ะ ถ้าแต่งหน้าแล้วเราไม่ดัดขนตา อันนี้ก็ไม่ใช่ แต่อันนี้ก็คือมีการเสริมเข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง ด้านข้าง ในส่วนตัวนี้ค่ะ ในชุดแต่งของ Victor นะคะ ก็จะมีในส่วนของเรื่องคิ้วล้อมาให้อยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะ match ลงตัวกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาส่วนในเรื่องของตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็น ยางของ Toyota Max ของ Vampire ค่ะ ลูกค้าต้องการแบบในส่วนของเรื่องเบรก Brembo นี้ค่ะ แล้วก็โช้คอัพที่มันเป็นในส่วนของตัว Profender ก็ถือว่าเท่นะ เพราะว่าลูกและมันเป็นยาง RT ด้วย ซึ่งยาง RT เนี่ยก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการขับถนนทางดำหรือว่าจะเป็นถนนลูกรัง ตัวนี้ก็สามารถลุยได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ อันนี้แน่นอนมีในส่วนของกล้องมองรอบคันอยู่ทางด้านช่วงนี้นะคะ ก็อันนี้เพิ่มความปลอดภัย ของลูกค้าเวลาขับรถอะค่ะแล้วก็ถอยหลังอย่างเงี้ยมันมีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าหน้าจอ 360 องศาสามารถที่จะมองทัศนียภาพโดยรอบเวลา ถอยเข้าซองหรือถอยจอดเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ แล้วก็มาในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ลูกค้าบางคนจะติดบางคนไม่ติด อันนี้ถามว่าถ้าติดโอเคแน่นอนกันฝน แต่ถ้าขับเร็วๆนะคะ อันนี้ใบเตยบอกเลยว่ามันก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เข้า แต่ว่าแล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบก็สามารถสั่งน้องเซลได้ และในส่วนของเบ้ามือรองจับนี้นะคะ สีดำเป็นสีที่ดูแลยาก แต่ว่ามันได้ความเท่ ในส่วนของสีดำตัวนี้ก็คือในส่วนของเบ้ามือรองจับอันนี้คุณลูกค้าติดมาเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าบางคนก็ใส่แหวนหยิบของอะไรเงี้ยเลยว่า แบบหยิบจับลงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดรอยขึ้นได้ง่ายด้วยอันนี้ก็ติดมาเพื่อเป็นการ safe ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไฟท้าย LED ที่เป็น signature ของในรุ่นของ Everest ค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้ที่เป็นไฟ signature เป็นรูปทรงแบบนี้ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว Everest Sport ขึ้นไปนะคะ ซึ่งฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า และตอนนี้ก็คือในส่วนของเรื่องไฟท้ายถ้าบางคน ตามท้องถนนลูกค้าจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันมีโลโก้ Everest ใช่ค่ะ อันนี้คือลูกค้าแต่งเพิ่มนะคะ ก็ถ้าศัพท์ภาษาเซลล์เขาจะเรียกว่าการคาดเอวไฟท้ายนะคะ เวลาเบรกก็ จะสีแดง เวลาถอยก็สีขาว แล้วก็มาในส่วนของเรื่องไฟท้ายตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเขาเลือกที่จะ wrap เป็นสีชา เพื่อให้มัน matching กับตรงทางด้านหน้าที่เป็นไฟด้านหน้านะคะตัวไฟ C-cam อันนี้ก็เพิ่มความโดดเด่น อันนี้น่าจะเป็นคันที่2นะที่เตยได้แต่งให้ลูกค้าไป อันนี้ก็ถือว่า มันให้ feeling อีกแบบอย่างนึงก็คือมันดูดุ ขึ้น แล้วก็เป็นการ safe ขึ้นเวลาเบรกทีโอ้โหจ้าอะไรอย่างเงี้ยบางท่านก็ด่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ค่ะถือว่าดีสวยทำมาดีเลย และในส่วนของทางด้านสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ของเจ้าชุดวิกเตอร์นี้ก็จะเป็นท่อหล่อคู่นะคะ อันนี้ท่อนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีถึง 3 แบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม ทรงเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นทรงเลข8อ่ะบางท่านก็เรียกเป็นทรง infinity อันนี้ก็ถือว่า เหมาะและลงตัว แต่ว่าท่อหลอกอันนี้ไม่พอค่ะ คุณลูกค้าบอกว่า มันไม่พอไม่พอมันหล่อไม่พอ อันนี้คุณลูกค้าขอมาเลยจัดให้อีกนะคะ ก็คือจะเป็นปลายท่อที่เป็น ปลายท่อคาร์บอน HKS อันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวค่ะ ก็ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้ หรืออยากจะชมแนวทางการแต่งแบบอื่นๆ ก็สามารถแจ้งใบเตยเซลล์ตัวไลน์คนนี้ได้นะคะใบเตยพร้อมให้บริการ แล้วก็ยังไงถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามใบเตยได้ที่เบอร์ 062-696-3693 ค่ะ ฝากช่องแล้วก็กดติดตามใบเตยด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าใบเตยจะนำรถรุ่นไหนมาให้คุณลูกค้าได้ดูอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ